ได้เร็วนักนะครับ ผมก็ได้สั่งการให้มีการระดมความคิด เพื่อหามาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนนะครับก็ต้องทยอยดำเนินการนะนะ เพิ่มเติมจากมาตรการต่างๆที่รัฐได้ออกไปแล้วและยังใช้อยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดที่เราให้ความสำคัญเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องสุขภาพใช่ไหม วันนี้ก็มีสถานการณ์สงครามเข้าไปอีกนะครับซึ่ง เราก็ต้องหาวิธีการใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับบางอันก็ต้องต่อยอดของเดิมของเก่า นะ เมื่อสิ่งที่ผมได้เห็นชอบไปแล้ว เราจะเริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้อย่างน้อยก็สิบมาตรการ นะก็ขอสักสามเดือนทีละสามเดือนก่อนได้ไหม นะเราต้องดูงบประมาณด้วยดูสถานการณ์ด้วยนะจ๊ะ เรื่องที่หนึ่งก็คือ การเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้ม สำหรับผู้ที่ถือสวัสดิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามจุดหก ล้านคน โดยจะเพิ่มเงินจากเดิม สี่สิบห้า บาทเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน สอง ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละหนึ่งร้อยบาท สำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนประมาณ ห้าพันห้าร้อย คน สาม ช่วยเหลือค่าน้ำมันให้กับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบก จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน โดยจะช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันแก๊สโซฮอลสองร้อยห้าสิบ บาท ต่อเดือน และขอให้กรมการขนส่งทางบกกำกับราคาการให้บริการเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ต้องใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่าเดิม สี่ คงราคาขายปลีกผู้ที่ใช้ก๊าซ เอ็น จี วี ไว้ที่ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทต่อกิโลกรัม ห้า ผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันสามารถจะซื้อก๊าซได้ในราคา สิบสามบาท หกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม หก ช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้น สำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนโดยลดค่า เอฟ ที ลง ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วย ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม เจ็ด ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่ สามสิบ บาทต่อลิตร ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้น รัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือในส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้น ครึ่งหนึ่งเข้าใจไหมเมื่อถึงเวลานั้นถ้าเราอั้นไม่ไหวจริงๆมันก็ต้องเพิ่มแต่เราจะช่วยครึ่งหนึ่งที่เพิ่ม แปด กำกับดูแลปรับราคาก๊าซหุงต้มในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายน โดยใช้กองทุนน้ำมันที่เรามีอยู่ เข้าไปช่วยลดผลกระทบจากการปรับราคาไม่ให้สูงจนเกินไปวันนี้เราก็ใช้ไปมากแล้วตรงส่วนนี้นะ เก้า ลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและลูกจ้าง ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ลูกจ้างและนายจ้างสามารถมีกำลังในการใช้จ่ายและผู้ประกอบการสามารถมีสภาพคล่องเพิ่มเติมในการดำเนินธุรกิจในช่วงถัดไป สิบ ลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ลงเหลือ สี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็ใช้เงินไปเยอะพอสมควรนะรายได้ก็ลดลงนะครับก็ขอให้เห็นใจรัฐบาลด้วยแล้วกัน นะ นี่เราพุ่งเป้าไปที่คนที่เดือดร้อนมากที่สุดก่อนนะที่เหลือก็ก็ช่วยกัน นะกับรัฐบาลไปด้วย